สวัสดีครับนักศึกษานะครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน ชุดวิชากฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานสำหรับนักปกครองท้องที่นะครับรหัสชุดวิชา 33307 นะครับ วันนี้นะครับก็เป็น ช่วงเกือบจะท้ายๆแล้วนะครับเป็นหน่วยที่ 11 หน่วยที่ 11 เนี่ยเป็นกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะนะครับกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะ นักศึกษาเองก็อาจจะคุ้นเคยนะครับว่าคำว่าสัตว์พาหนะเนี่ยหมายถึงอะไร นะครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยช้างม้า วัวควายโคกระบืออะไรเนี่ยนะครับล่อหรือลาอะไรเนี่ยนะครับนั่นคือความหมายของสัตว์พาหนะ ประเด็นคือมันเป็นกฎหมายเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับนักปกครองท้องที่นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือเป็นกฎหมายเกี่ยวกับทางมหาดไทยเนี่ยส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะลดทอนความสำคัญไปบ้างพอสมควรแต่ก็ยังมีการใช้อยู่นะครับในส่วนที่เกี่ยวข้องกับส่วนของนักศึกษาและบทบัญญัติหลักๆนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่ากฎหมายเกี่ยวกับสัตว์พาหนะเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาดูความหมายของสัตว์พาหนะนะครับสัตว์พาหนะคืออะไรนะครับสัตว์พาหนะคืออะไรความหมายเนี่ยเราก็ต้องว่ากันตามพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะในที่นี้นะครับกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ก็คือพระราชบัญญัติ สัตว์พาหนะ พุทธศักราช 2482 โอ้เป็นกฎหมายที่ เก่าทีเดียวนะครับ 2482 นะครับ ก่อน 2500 นะครับใช้บังคับมากี่ปีแล้วครับ70 กว่าปีนะครับ80 ปีประมาณนี้นะครับนานทีเดียวนะครับมีการแก้ไขเพิ่มเติมไปบ้างพอสมควรนะครับเพื่อให้เข้าทันต่อสภาพสังคมในปัจจุบัน พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะครับได้กำหนดความหมายของสัตว์พาหนะไว้ในมาตรา 4 ว่าสัตว์พาหนะหมายความว่าช้าง ม้า โค วัวนั่นเองนะครับกระบือหรือควายนั่นเองนะครับ ล่อและลานะครับสัตว์พาหนะภายใต้กฎหมายฉบับนี้ที่นักศึกษาศึกษาอยู่เนี่ยมี6ประเภทนะครับจำง่ายๆนะครับช้างม้าวัวควายล่อและลานั่นเองนะครับ ยังไม่พอนะครับสัตว์พาหนะเหล่านี้เนี่ยจะต้องทำหรือ ได้ ทำตั๋ว รูปพรรณตามกฎหมายนี้ด้วย พูดง่ายๆก็คือจะเป็นสัตว์พาหนะก็คือจะต้องมีตั๋วรูปพรรณนั่นเองพูดง่ายๆก็คือให้เข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเป็นสัตว์พาหนะสัตว์พวกนี้เนี่ยที่เพิ่งเกิดที่เพิ่ง ยังไม่ได้ใช้งานหรือยังไม่มีอายุที่จะทำตั๋วรูปพรรณได้เนี่ยก็ยังไม่อยู่ในความหมายของสัตว์พาหนะหรือสัตว์พาหนะที่พูดง่ายๆคือวัวหรือควายที่มีการซื้อขายกันเป็นเนื้อนะครับ ไม่ได้ใช้ในเรื่องของการใช้เป็นสัตว์พาหนะนะครับ ซื้อเป็นเนื้อไปนะครับขายเนี่ยนะครับแล้วไม่เคยมีตั๋วรูปพรรณก็ไม่ได้อยู่ในบังคับของกฎหมายฉบับนี้เช่นกันนะครับทีนี้ครับนักศึกษาครับมาพูดถึงเรื่องของตั๋วรูปพรรณตั๋วรูปพรรณเนี่ยเป็นเรื่องของการจดทะเบียน การจดทะเบียนตั๋วรูปพรรณเนี่ยกฎหมายกำหนด ประเภทของ สัตว์พาหนะต่างๆเนี่ยนะเอาง่ายๆคือ1นะครับถ้าเป็นช้างเนี่ยช้างจะต้องมีอายุย่างเข้าปีที่8ครับ ตัวที่2นะครับสัตว์อื่นๆนอกจากโคตัวเมียมีอายุย่างเข้าปีที่6หรือ3นะครับสัตว์ใดที่ใช้ขับขี่ลากเข็นหรือใช้งานแล้ว4ครับสัตว์ที่มีอายุย่างเข้าปีที่4เมื่อจะนำออกราชอาณาจักร นักศึกษาเห็นไหมครับว่ากฎหมายสัตว์พาหนะไม่ได้มีบทบัญญัติในการห้ามนำสัตว์พาหนะ ของไทยเราเนี่ยออกนอกราชอาณาจักรแม้แต่ช้างก็ตามนี่อันนี้ว่าตามบทบัญญัติของกฎหมายนะครับและ5ครับโคตัวเมียมีอายุย่างเข้าปีที่6นั่นก็คือสิ่งที่กล่าวมาก็คือสิ่งที่สามารถที่สัตว์พาหนะที่สามารถที่จะจดทะเบียนทำตั๋วรูปพรรณได้นักศึกษาครับนอกจากนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะนะครับยังมีกฎหมายอื่นๆที่มีการกำหนดความหมายของสัตว์พาหนะไว้ด้วยนะครับเป็นกฎหมายเก่าๆกว่านี้อีกนะครับเช่นพระราชบัญญัติสำหรับตรวจป้องกันโรคสัตว์พาหนะนะครับรศ119เนี่ย กฎหมายฉบับนี้คำว่าสัตว์พาหนะก็คือโคกระบือนะครับ ตัวผู้ตัวเมียลูกโคลูกกระบือแพะและแกะด้วยเห็นไหมครับกฎหมายฉบับนี้สัตว์พาหนะรวมถึงแพะและแกะด้วยนอกจากนี้นะครับยังมีกฎหมายนอกจาก นี้ที่มีการกำหนดความหมายของสัตว์พาหนะเช่นพระราชบัญญัติรักษากองนะครับรักษาคลองนะครับรศ121ที่ถ้าเทียบเป็นพุทธศักราชก็ประมาณ 2445 นะครับมีการกำหนดถึงสัตว์พาหนะก็คือการที่จะพาสัตว์พาหนะคำว่าสัตว์พาหนะภายใต้พระราชบัญญัติรักษาคลองเนี่ยก็คือช้างม้าโคกระบือ ถ้าจะนำข้ามคลองให้ขึ้นลงได้ที่ท่าซึ่งกำหนดไว้ให้กำหนดไว้เพียงแค่ช้างม้าโคกระบือเท่านั้นนะครับไม่รวมถึงล่อและลาตาม พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะที่นักศึกษา ศึกษาเป็นหลักอยู่ต่อมาเรามาดูว่า สัตว์พาหนะนี่มันมีสภาพปัญหาอย่างไรนะครับนักศึกษากำลังลองนึกถึงสมัยก่อนที่กฎหมายใช้บังคับใหม่ๆเนี่ยนะครับ พระราชบัญญัติสัตว์พาหนะ24เนี่ยนะครับ8เนี่ยนะครับโหค่อนข้างเก่าทีเดียวนะครับ 70-80 ปีมาแล้วเนี่ยนะครับ กฎหมายสัตว์พาหนะสมัยนั้นเนี่ยมีผลใช้บังคับเนี่ย เขา มองว่าสัตว์พาหนะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างมีค่า นะครับเป็นสิ่งที่คนวิถีของคนไทยในสมัยนั้นเนี่ยมีการเลี้ยงกันเพื่อที่จะใช้เพื่อบรรทุกเพื่อลากจูงเพื่อขับเพื่อขี่นะครับพูดง่ายๆก็คือมีราคามากพอมีราคามากเนี่ย ก็เป็นที่หมายปองของบรรดาโจรคนร้ายเนี่ยที่มาทำชิงทรัพย์หรือปล้นทรัพย์เนี่ยสมัยก่อนนักศึกษาอาจจะเคยได้ยินคำว่าจับได้คาหนังคาเขาคำว่าจับได้คาหนังคาเขาคือพวกโจรที่ปล้นวัวปล้นควายเนี่ย เขาต้อนไปนะครับพอต้อนไปเสร็จเนี่ย <coughs> ข้ามจากตำบลหนึ่งไปตำบลไปอีกจังอำเภอไปอีกจังหวัดหนึ่งนะ สิ่งหนึ่งที่เป็นเสบียงของเขานอกจากเอาสัตว์พาหนะไปขายแล้วนะครับเขาฆ่าสัตว์พาหนะเพื่อนำมาใช้เป็นอาหาร นะครับมีการชำแหละเสร็จนะครับหุงต้ม ปิ้งย่างกันกำลังกินสัตว์พาหนะกันอยู่นะครับหมายถึงตัวคนร้ายเนี่ยนะครับแล้วเจ้าทุกข์ไปแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือฝ่ายปกครองเนี่ยหรือตำรวจเนี่ยเข้ามาจับในขณะที่กำลัง กินสัตว์พาหนะนั้นนะครับกำลังแทะกำลังกินกันอยู่เนี่ยเขาเรียกได้ว่าจับได้คาหนังคาเขาพยานหลักฐานชัดเจนนะครับคำว่าคาหนังคาเขาก็คือ พวกโจรที่ปล้นวัวปล้นควายที่กำลังกินสัตว์พาหนะอยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจับได้คาหนังคาเขานั่นคือสภาพปัญหาในสมัยก่อน เขาเห็นถึงความสำคัญของสัตว์พาหนะถึงขนาดที่เรียกว่ากำหนดเอาไว้ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับนอกเหนือจากพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะที่เราศึกษากันอยู่เนี่ยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาก็ถือได้ว่า ทรัพย์ที่สำคัญก็คืออสังหาริมทรัพย์นะครับก็คือบรรดา ที่ดิน บ้านติดที่ดินนะครับ ผลไม้ต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับยังหมายความรวมถึง เรือแพ และ สัตว์พาหนะด้วย เรือแพและสัตว์พาหนะด้วยนักศึกษาจะเห็นได้ว่าสัตว์พาหนะก็เป็นทรัพย์สินที่สำคัญในสมัยก่อนที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยนำมากำหนดให้ถ้าหากว่าจะมีการซื้อขายกันนะครับกฎหมายกำหนดให้ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่พูดง่ายๆก็คือกฎหมายกำหนดแบบเอาไว้และให้ความสัมพันธ์กับเรือแพและสัตว์พาหนะเนี่ยเทียบเคียงหรือเทียบเท่ากับอสังหาริมทรัพย์ประเภทที่ดินเลยทีเดียว เห็นไหมครับบทบัญญัตินี้เนี่ยกำหนดไว้ไม่ได้เฉพาะมาตรา 456 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ยังกำหนดไว้ใน กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะด้วยนะครับกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติสัตว์พาหนะด้วยเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันต่อไปนะครับเห็นความสำคัญนั่นก็คือการจดทะเบียนเนี่ยก็จะต้องมีการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนจดทะเบียนที่ไหนที่ตัวรูปพรรณสัตว์พาหนะนั่นเองตัวรูปพรรณก็คือตัวตำหนิของสัตว์พาหนะนั้นๆนะครับ <coughs> เอาละครับ ต่อมานะครับ เมื่อครู่บอกว่า ลดทอนความสำคัญลงแต่จริงๆไม่ใช่หรอกนะครับนักศึกษาครับในปัจจุบันเนี่ย เราดูแลสัตว์พาหนะเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของภายในประเทศเท่านั้น นะครับมีองค์การระหว่างประเทศหนึ่งเนี่ยที่พูดได้ว่า มีการกำหนดเขาเรียกว่ากฎหมายระหว่างประเทศที่เรียกว่าอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ถ้านักศึกษาเคยฟังข่าวเนี่ยเขาเรียกอนุสัญญานี้นะครับว่าอนุสัญญาไซเตสหรืออนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดของสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ ไซเตสเนี่ย กำหนดให้ สัตว์บางประเภทนะครับรวมถึงงาช้างเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ภายใต้กรอบของไซเตส นักศึกษาจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยการค้าขายการซื้อขายงาช้างเนี่ยนะครับเป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นข้อพึงระวังสำหรับผู้ที่จะซื้อหรือจะขายโดยเฉพาะเรื่องของปริมาณถึงขนาดที่ว่าผลของการที่ประเทศไทยเข้าร่วมเป็นภาคีของอนุสัญญาไซเตสเนี่ยเรามีการบัญญัติกฎหมายขึ้นมานะครับเมื่อปี 2558 มีชื่อเรียกว่าพระราชบัญญัติงาช้างนะครับพุทธศักราช 2558 เพื่อเป็นการ พูดง่ายๆคือในเมื่อประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการค้าการครอบครองการนำเข้าการส่งออกการนำผ่านซึ่งงาช้างหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงาช้างตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะนะครับและเพื่อปฏิบัติตามอนุสัญญาไซเตสเพื่อให้มีมาตรการการควบคุมการครอบครองการนำเข้าการส่งออกและการนำผ่านซึ่งงาช้างหรือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการแปรรูปงาช้างภายในประเทศเนี่ยไม่ให้ปะปนกับงาช้างที่ไม่ได้มา โดยมิชอบโดยกฎหมายกฎหมายฉบับนี้ก็เลยมีการผ่านนะครับมีหลักการสำคัญก็คือผู้ใดก็ตามนะครับที่ครอบครองงาช้างดังกล่าวเนี่ยหากประสงค์จะค้างาช้างจะต้องขออนุญาตจากอธิบดี กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับถึงจะ พูดง่ายๆคือเป็นการปฏิบัติไปให้เป็นไปตามกฎหมายก็คือพระราชบัญญัติงาช้างนั่นเอง คำว่างาช้างเนี่ยนะครับในที่นี้เนี่ยหมายถึงเรื่องของการครอบครองการครอบครองเนี่ยเขาจะดูที่วัตถุประสงค์ถ้าหากว่าเป็นวัตถุประสงค์เพื่อการค้านะครับการค้าคำว่างาช้างเราจะไม่นึกถึงสิ่งที่เป็นงาอย่างเดียวนะครับเราจะนึกถึงสิ่งที่ แปรรูปมาจากงาช้างเช่นอาจจะทำมาเป็นสร้อยเป็นแหวนเป็นกำไลหรือเครื่องประดับอื่นๆเนี่ยแม้แต่เครื่องรางของขลังก็ตามเนี่ยนะครับเขาถือได้ว่าเป็นส่วนของงาช้างถ้าใครจะค้าเนี่ยจะต้องแจ้งการครอบครองพร้อมเอกสารการได้มาซึ่งงาช้างเนี่ยตามกฎหมายว่าด้วยสัตว์พาหนะนะครับภายในไม่เกินวันที่ 21 เมษายน 2558 ซึ่งเวลาก็ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับหลายนักศึกษาจะสงสัยว่าถ้ามีนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับปริมาณเท่าไหร่เนี่ยที่ถือว่าไม่ต้องแจ้งนะครับกฎหมายก็ได้กำหนดข้อยกเว้นเอาไว้ว่าข้อยกเว้นการครอบครองงาช้างเนี่ยบอกว่าคนหนึ่งเนี่ยครอบครองได้ไม่เกิน4ชิ้นนะครับ ต่อคนนะครับสำหรับครัวเรือนเนี่ยครัวเรือนหนึ่งนะครับไม่เกิน12ชิ้นนะครับโดยมีน้ำหนักรวมกันไม่เกิน 0.5 กิโลกรัมพูดง่ายๆก็คือครึ่งกิโลนั่นเองครับตรงนี้สามารถเข้าข้อยกเว้นที่ไม่ต้องอยู่ภายใต้หลักเกณฑ์อย่างที่ว่าครับ